พร้อมไหมครับ อ่ะให้แนะนำก่อนว่าอันเนี้ยเป็นตัวแทนของอินฟลูคนไหนยังไงฮะ
ค่ะก็เนมนะคะเป็นผู้จัดการของน้องไฟ SPD ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เอิร์ธนะคะเป็นผู้จัดการของเซียนหลังค่ะ
ครับมันเกิดอะไรขึ้นครับกับเหตุการณ์ครั้งนี้เราถึงได้รับความเสียหาย เริ่มที่เซียนหลังก่อนเลย
ของเซียนหลังก็จะเป็นการที่ลูกค้ามีการตัวเอเจนซี่มีการติดต่องานมาว่า จะมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งอยากจะให้ไปร่วมสนุกร่วมจอยกับทางคุณ SPD แล้วก็อินฟูยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะก็ได้มีการดีลงานกันในช่วงระยะเวลา ประมาณกุมภาจนถึงมีนา ปีที่แล้วอะค่ะ
ครับ
ก็พวกเราก็จัดสรรงานครบถ้วนทุกอย่างตามที่ ได้เกิดการดีลขึ้นค่ะแต่ ก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าเราตามงานไม่ได้
ครับ ข้อตกลงในการทำงานอ่ะณวันนั้นคือต้องใช้เวลาเท่าไหร่ตกลงค่าจ้างกันยังไงฮะ
ของเส้นหลังตามรายการก็จะเป็น800,000ค่ะ
อืม
ซึ่งจะเป็นการจ่ายชำระ2งวด
อืม
หลังงวดแรกหลังคลิปแรกออน 50% แล้วก็คลิป2ออน 50% คลิปแรกจะออนในเดือนมีนาปีที่แล้วคลิป 2ออนในเดือนเมษาปีที่แล้วค่ะแต่ก็จนถึงจะเมษาปีนี้เราก็ยังไม่มีการจ่าย
ครับ อืม ครับมีการทำสัญญาการจ่ายมัดจำหรือว่าอะไรอย่างนี้บ้างไหมฮะ
จริงๆมันเป็นแค่ ลักษณะในรูปแบบของใบเสนอราคา
อืม
ให้ลูกค้า เซ็นรับทราบ มันก็ถือว่าเป็นสัญญาการจ้างอย่างหนึ่ง
อืมแต่ในสัญญาเนี่ยไม่ได้ระบุว่าต้องจ่ายมัดจำกี่เปอร์เซ็นต์ก่อน
ระบุค่ะระบุ
แล้วมีการจ่ายมาก่อนไหมฮะ
ไม่มีเลยค่ะ
แปลว่า800,000นี่คือยังไม่ได้สักบาทเลย
ยังไม่ได้สักบาทแถมเสียค่ารถทีมงานค่ากองถ่ายค่า มากมายค่ะค่าอยู่ค่าที่พัก
อืม
เยอะแยะค่ะ
ครับและเห็นว่าคือผ่านมาปีนึงแล้วคือก่อนหน้านี้ทำไมได้พยายามทวงถามหรือว่าพยายามติดตามแค่ไหนฮะครับ
พยายาม พวกหนูพยายามกันตลอดก็หวังว่า บริษัทที่มีชื่อเสียงอย่างเงี้ยจะเขาคงไม่ทำอะไรอย่างนี้หรอกเขาอาจจะ มีอะไรที่เขายังไงเขาต้องให้เราแหละก็มีความหวังก็ทวงเรื่อยๆเริ่มจะแบบ ทำไมเริ่มโทรไม่รับ ทำไมเริ่มแบบบ่ายเบี่ยงแล้วก็ เริ่มบล็อกแล้วค่ะทีนี้เริ่มแบบเกิดการติดต่อไม่ได้ถ้าเป็นเบอร์เราแต่ถ้าเป็นเบอร์เอาเบอร์ใหม่ลองเอาเบอร์ใหม่โทรไปพอรู้ว่าจากเส้นหลังนะคะก็จะมีการตัดสายทิ้งทันทีแล้วก็แบบจะตอบบ่ายเบี่ยงแล้วไม่รู้ไม่ทราบเดี๋ยวรอติดต่อกลับนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ เราก็พยายามคิดว่า ท่านอื่นโดนไหมนะหรือมันจะมีแค่เราอะไรอย่างนี้ก็เลยได้มีการทักเข้าไปในกลุ่ม ที่พวกเราสร้างกันไว้ในช่วงถ่ายงานช่วงนั้นนะคะ ว่าแบบท่านอื่นได้รับเงินหรือยังคะอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยได้ทราบกันว่าท่านอื่นก็โดนเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
ในส่วนของช่องเซียนหลังอะค่ะ เคยร่วมงานกับเอเจนซี่เจ้านี้ไหม
ยังไม่เคยค่ะ
นี่เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเลยค่ะ
ความไว้ใจเนี่ยเราไว้ใจเอเจนซี่หรือไว้ใจลูกค้าที่เขาอ้าง
เอาจริงๆหนูก็ไว้ใจลูกค้าด้วยแล้วเราก็เข้าไปดูฐานของเขาจะมีแฟนเพจต่างๆเนาะ
อืม
อ่ะ แล้วก็เลข ประจำตัวของเขาเสียภาษีเราก็เช็ค ทางบัญชีเราก็เช็คแล้วก็น่าเชื่อถืออะค่ะก็เป็นบริษัทใหญ่
อืม อืม
อืม
โอเคของ
ครับ
ค่ะ
ทาง
ของ SPD อะฮะ ครับ
ของ SPD ต้องกล่าวอย่างนี้ค่ะก็คือว่าทางเราอะค่ะเคยร่วมงานกับเอเจนซี่เจ้านี้มาตั้งแต่ปี 2021 ค่ะก็คือมีความสัมพันธ์อันดีงามมาตลอด 3 ปีกว่าค่ะแล้วก็เออเออเงินที่เขาจ้างเราค่ะ
เดี๋ยวขยับมาข้างหน้านิดนึงพูดดังๆนิดนึงนะ
โอเคค่ะ
อาจจะต้องพูดเสียงดังนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวเพิ่ม volume ให้
ได้ค่ะ โอเคค่ะก็คือว่าเราอ่ะก็คือเคยทำงานกับเอเจนซี่เจ้านี้มาแล้วมากกว่า3 ปีค่ะแล้วทีเนี้ยก็ด้วยแบรนด์แล้วก็ชื่อเสียงของเอเจนซี่ค่ะมีความน่าเชื่อถือแล้วก็ที่ผ่านมาที่ทำงานร่วมกันนะคะไม่เคยมีปัญหาด้านการชำระเงินเลยแล้วทีเนี้ยพอเขากลับมาจ้างเราอีกครั้งอ่ะเราก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะแล้วทีเนี้ยของ SPD ค่ะเขาจ้างเป็น2คลิปค่ะก็คือ SPD อ่ะเป็น host ใหญ่ที่ต้องเชิญอินฟลูทั้ง10ช่องอะค่ะมาเข้าร่วมเป็น guest ของงานในครั้งนี้ก็คือ SPD อะค่ะจะทำเป็นแบบคลิปแบบให้ guest ทุกคนนะคะมาตามหาขวดเย็นๆ
อืม
เอ้ยขวดของ
กดน้ำ
ขวดน้ำค่ะใช่ขวดทองคำแล้วทีเนี้ยค่ะก็คือ เราก็ทำงานกันแบบว่าปกติดีแล้วก็ในฝั่งของ SPD อะค่ะในการทำใบเสนอราคาแล้วก็การชำระเงินนะคะฝั่งของเนมอะก็จะมีการแบบว่าถ้าก่อนที่เราจะเริ่มงานเราจะมีให้ชำระเงินก่อนเริ่มงาน 50% ค่ะ 50% แรกแล้วถ้าเราโพสต์คลิปเราค่อย
อืม
50% หลังภายใน credit term 30 วันทีเนี้ยค่ะเราอ่ะ คลิปแรกที่ทำอะค่ะ เราอ่ะได้เงินมาแล้ว1ล้านบาทคือคลิปนี้มันแบ่งเป็น2 EP นะคะ EP แรก2ล้านบาท EP 2 2ล้านบาทรวมเป็น4ล้านบาทค่ะแล้วเราอ่ะได้เงินมา1ล้านบาทเพราะว่าก่อนเริ่มงานเราต้องเก็บเงินลูกค้า 50% ค่ะ
อืม
แล้วพี่อาจจะสงสัยว่าทำไมเราถึงทำคลิป2 EP พร้อมกันเป็นเพราะว่างานนี้ค่ะมันคือเป็นเทปใหญ่เลยก็คือลูกค้าให้ถ่ายเต็มวันแล้วก็ให้ตัดเป็น2 EP ค่ะใช่เป็นรายการใหญ่ค่ะแล้วก็การที่จะนัดทุกคนมา มาถ่ายได้มันเป็นเรื่องยากเพราะว่ามันเป็นคนดังแบบมีแบบพี่ๆคนดัง10ช่องกว่าจะรวมตัวนัดวันถ่ายได้อะค่ะมันค่อนข้างยากก็เลยกลายเป็นว่าต้องเป็นคลิปใหญ่ที่ต้องถ่ายทีเดียวแล้วก็
อืม
on เป็น2ตอนในช่อง SPD ค่ะค่ะแล้วก็พอเรา
อืม
on คลิปแรกของ SPD on วันที่30มีนา67ค่ะแล้วก็คลิป EP 2 on วันที่6เมษายน67ค่ะ ก็คือ
อืม
on ติดกันเลยแล้วก็พอจบงานปุ๊บอะปกติอะเอเจนซี่เนี้ยเขาก็จะจ่ายเงินภายใน credit term 30 วัน แต่ทีเนี้ยในระหว่างการทำงานมาด้วยประสบการณ์นะคะบางเจ้าเขาก็จะจ่ายเกินเป็น 60 วัน 90 วัน เราก็หยวนหยวนได้ค่ะ แต่พอมันเกิน 90 วันไปแล้วก็เริ่มเอะใจค่ะว่า เอ๊ะทำไมถึงไม่จ่ายสักที เราก็พยายามตามทวงถามอะค่ะพี่แบบว่า เอ๊ะพี่มีเป็นหาอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ทวงเงินมากกว่าแบบเป็น10 10รอบเลยค่ะ ก็มีหลักฐาน
อืม
แล้วก็มีหลักฐานที่ว่า คนที่เป็น คณะกรรมการของฝั่งเอเจนซี่อะค่ะเขาก็ตอบเมลกลับหาเนมกลับมาเหมือนกันที่พี่หนุ่มอ่านในรายการโหนกระแสอะค่ะ
อืม
แล้วเขาบอกว่าเขาจะชำระภายในวันที่ 30 กรกฎาคม 67 แต่ว่านี่ก็คือ เข้ามาช่วงจะเมษายนแล้ว 68 ก็คือยังไม่ชำระค่ะ ก็เลยอยากที่จะแบบว่า ได้เงินคืนค่ะ เพราะว่ากว่าที่ช่อง SPD จะได้แก่แต่ละคลิปพวกเราก็ลงทุน production ค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็แบบว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายในบริษัทด้วย ก็อยากให้แบบว่า เห็นใจพวกหนูนะคะว่าแบบว่าพวกเราก็ตั้งใจทำงานก็อยากได้เงินตรงนี้ค่ะ
ทำไม rate ค่าจ้างถึงไม่เท่ากันอันนี้คือขึ้นอยู่ที่แต่ละช่องด้วยใช่ไหม
ขึ้นอยู่ที่ความพึงพอ
แล้วเงื่อนไขทำไมทางฝั่งนี้ไม่เอามาจำก่อน
เออจริงๆ เหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้หนู
อืม
ไม่รับงานให้บริษัทแบบนี้อีกแล้ว
อืมคืออ๋อคือมันเป็นข้อกำหนดของเราเอง
ใช่ค่ะ คือปกติเอเจนซี่เนี่ย
เออ
เจ้าที่หนูทำงานกันมา คือเขาก็จะขอ credit term อยู่แล้วอะค่ะ
อืม
30 วันหลังงานโพสต์เพราะว่าต้องตามรอบลูกค้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เข้าใจในตัวเขาแต่พอมันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย
ครับ
ความไว้ใจมันหายไปหมดเลยตอนนี้ก็คือถ้าไม่จ่ายเงิน100%หนูไม่โพสต์ให้แล้ว
อืม อืมครับวันนี้เขา
ใช่
phone in เข้ามาในรายการด้วยเนี่ย
ได้ชี้แจงว่าเขามีปัญหาทางการเงินเรารับรู้มาก่อนไหมแล้วพอได้ฟังเขาชี้แจงเพิ่มเติมเนี่ยเราคิดเห็นยังไงกับข้อมูลที่เขาชี้แจง
เออ
ค่อนข้างงง ค่อนข้างอยากรู้ว่าไหนเรื่องจริงบ้าง
อืมอ่ะเราเหรอฮะ
ไม่รู้อ่ะ
ในฐานะที่เคยคุยกับเขาเคยประสานงานทำงานแล้วเขาก็จ่ายตรงวันนี้มาฟังคำชี้แจง
ก็รับเขาอะค่ะรับรู้มาโดยตลอดว่าฝั่งของ SPD อะพยายามแบบว่าทวงเงินก้อนนี้มาหลายครั้งเขาก็พยายามบอกว่าเดี๋ยวผมจะคืนให้คืนให้คือพยายามต่อเวลาเรื่อยๆค่ะ
อืม
ใช่ค่ะประมาณนี้
อืม
ก็เลยแบบว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะก็เลย
อืม
เกิดการรวมตัวกันถามทุกช่องว่าเฮ้ยคุณได้เงินยังพี่ได้เงินยังน้องได้เงินยังนะคะจนสืบทราบมาว่าโอเคทุกคนยังไม่มีใครได้เงินจากเอเจนซี่เจ้านี้เลยค่ะ
อืม อืม อย่างที่เขาพูดในการเขายืนยันว่าเดี๋ยวเขาพยายามจะหาแบบไปเก็บจากลูกหนี้เขามาจ่ายอ่ะคือเรา คือแบบเหมือนอยากเจรจาก่อนอ่ะ
ค่ะ
เราแต่ว่าก่อนจะมาแจ้งความแต่สุดท้ายเราตัดสินใจมาแจ้งความเลยเราไม่เชื่อเขาหรือว่ายังไงเรา
เหมือนอะไม่รู้ว่าพูดได้ไหมแต่ว่า
จะพูดอะไร
เออ <laughs> โอเคค่ะไม่พูดดีกว่าก็คือว่า ก็รู้สึกว่ามันเกินเวลาใน credit term มากมากไปแล้วค่ะแล้วก็มันจะครบ1
อืม
ปีในการพ้นงานอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วก็พยายามพูดกับเขาด้วยแบบว่า พูดดีๆหมดแล้วค่ะก็เลยคิดว่าถ้าเราทวงเขาไม่ได้ก็ให้กฎหมายช่วยดีกว่าค่ะ
อ่า แล้วตอนนี้ในบริษัทเราอ่ะในช่อง SPD อ่ะได้คุยกันยังไงไหมคะว่าจะได้เงินไหมคาดหวังยังไง
ก็เนมก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะเพราะว่ามันก็คือหน้าที่ความรับผิดชอบของเนมที่เป็นผู้จัดการก็ถ้าเรารับงานมาแล้วเราก็ต้องพยายามตามเงินให้ได้ค่ะเพื่อเอาไปแบบว่ากอบกู้บริษัท
อืม อืม เห็นว่าเขายังมีแบบไปรับงานแบบไปจ้างงานไปอย่างนี้มีคนเหมือนว่าจะตกเป็นเหยื่อเพิ่มเหรอคะ
หนูไม่เนมไม่แน่ใจว่าชินเอเอ้ยไม่ใช่เนมไม่แน่ใจว่าเอเจนซี่อะค่ะเขาไป รับงานที่ไหนต่อเพราะเราไม่ทราบได้เลยรู้แค่ว่าเอเจนซี่อะเขาพนักงานที่เนมติดต่อด้วยเขาลาออกหมดแล้วค่ะเหมือนเขาแบบว่าไม่มีใครในบริษัทที่เราสามารถคุยตรงได้เราคุยตรงได้เพียงแค่
อืม อ๋อ
CEO ของเขาเท่านั้นที่ phone in เข้ามาในรายการค่ะแต่ก็ได้คำตอบเหมือนเดิมค่ะว่าแบบว่าโอเคเดี๋ยวจะจ่ายนะแต่ว่าก็เรื่อยๆมาประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม อย่างเจตนาที่วันนี้มาดำเนินคดีเนี่ยก็อยากไม่อยากให้เขาไปทำกับคนอื่นด้วยหรือเปล่าหรือว่าเรา คาดหวังยังไง
ใช่
ทางเราไม่ก็ไม่อยากให้เขาไปทำแบบนี้กับคนอื่นแล้วก็อยากให้เคสของเราเป็นอุทาหรณ์ค่ะ
อืม อืม
ใช่
ตอนนี้ยังเปิดช่องให้เจรจาอยู่ไหมหรือว่าจะไม่มีเปิดช่องให้เขาเจรจาแล้วแล้วจะดำเนินคดีอย่างเดียวทั้งสองช่องตรงนี้มีทิศทางของช่องยังไงได้มีการพูดคุยกันแล้วหรือยังไงว่าเราไม่เจรจาแล้วเราจะเดินหน้าเรื่องของคดีความอย่างเดียวเลย
ที่เขาขอ เออ
ตอนนี้
ในส่วนนี้เรายังไม่รู้ทิศทางแต่ว่าวันนี้
คือขอสอบปากคำก่อน
คือเรารอเขาติดต่อมานานมากแล้วอะค่ะแต่ว่าพอเนี่ยวันนี้เรานัดกันมาเพื่อที่จะแจ้งความละ
อืม
เขาก็เพิ่งอยากจะบอกว่าอยากจะเจรจาแต่ว่าหนูคิดว่า แจ้งความแล้วเขาก็สามารถลองมาถามมาคุยกับพวกเราได้ค่ะไม่มีปัญหาถ้าเขาอยากจะลองคุยนะ
ก็ ก็ยังพอเปิด
ถ้ากับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาดูแล้วความจริงใจของเขาที่จะติดต่อเข้ามาเจรจากับเราไม่มีเลยใช่ไหม
ใช่
ของเนมคือพยายามตอบกลับมาค่ะแต่ว่าก็ได้คำตอบเหมือนเดิมว่าเดี๋ยวจ่ายให้เดี๋ยวจ่ายให้จนแบบว่าเราโอเคเราไม่ตามแล้วเพราะว่าเหมือนได้แต่คำตอบเดิมๆเนี้ยค่ะ
แต่ก็ไม่เคยได้
ได้
ตัวเงินหรืออะไรที่กลับมาเลยตามที่เขาพูด
ใช่ค่ะในส่วนที่คงค้างนะคะใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ แต่ยังติดต่อกันได้อยู่ในช่วงที่มีปัญหา
ก็ยังติดต่อได้ค่ะแต่ว่าเนมก็จะเจอกรณีเหมือนกันที่แบบพอใช้เบอร์โทรศัพท์เราโทรไปเหมือนเขาก็จะรู้ว่าเราคือ SPD เขาก็จะไม่รับอะไรประมาณนี้ค่ะใช่ค่ะ
โอเค
ขอถามในเรื่องคอนเทนต์หน่อยได้ไหมครับ เห็นบอกว่า ที่จริงแล้วมันมีอะไรมากกว่า มันเหมือนสอนวิธีการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย อยากให้ชี้แจงอีกรอบหนึ่งครับ เกี่ยวกับคอนเทนต์ที่ว่าสอน กันในคุก
โอเคค่ะ ก็คือว่าคอนเทนต์ที่เป็นประเด็นนะคะ เป็นคอนเทนต์ที่ เป็นคอนเทนต์ ค่ะก็คือว่าคอนเทนต์ที่เป็นประเด็นก็คือคอนเทนต์ที่ไฟอะค่ะเขาสร้างคอนเทนต์มาเพื่อฝึกศิลปะการต่อสู้ทุกแขนงค่ะ เพื่อเอาไปล้มพี่บัวขาวบัญชาเมฆเพราะว่าคลิปเนี้ยค่ะเป็นคลิปสปอนเซอร์เกมรายหนึ่งแล้วก็featuring กับพี่บัวขาวบัญชาเมฆค่ะ ซึ่งไอเดียเนี้ยค่ะก็ได้รับการ approve จากลูกค้าแล้วเหมือนกัน ก็เลยแล้วก็ตอนตรวจคลิปหรือลงเนี่ยค่ะก็คือผ่านแล้ว ซึ่งคลิปเนี้ยค่ะที่เป็นเพจเนี่ยเราโพสต์ตอนวันที่ 8 ธันวาคม 67 ค่ะ ซึ่งมันก็ผ่านมาแล้ว 3-4 เดือนค่ะ แต่ว่าในถ้าพี่ๆทุกคนอะค่ะได้ไปดูคลิปเต็มอะค่ะ ก็อาจจะแบบ เข้าใจถึงแบบว่าเจตนารมณ์ที่เราอยากสื่อมากขึ้นค่ะ แต่ว่าที่เกิดเรื่องเป็นเพราะว่ามีเพจปลอมอะค่ะพี่เอาดูดช่วงที่แบบว่าเป็นสิ่งที่มันแบบว่าก็ไม่ดีจริงๆค่ะพวกหนูก็แบบสื่อแบบหมายถึงว่าสื่อถึงความแบบไม่เหมาะสมจริงๆอะไปลงในฉากนั้นโดยที่ไม่แบบว่าอธิบายอะไรเพิ่มเติมเหมือนดูดแค่ช็อตหนึ่งทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์และอาจจะเข้าใจผิดได้ค่ะ ก็แต่ว่า เนมาลองอ่านแบบคำคอมเมนต์แล้ว อันนี้ทางเราผิดจริงค่ะก็กราบขอโทษทุกท่านนะคะ ที่แบบว่าทำคอนเทนต์ที่แบบว่าไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีจนทำให้อาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีของน้องๆเยาวชนได้ค่ะ ต่อไปนี้ก็ทางเนมกับทีมก็จะสแกนให้ดีค่ะ แล้วก็จะไม่เกิดข้อผิดพลาดแบบนี้อีกค่ะ ไม่รู้ว่าต้องออกมาพูดแบบนี้อีกกี่ครั้ง แต่ว่าก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
เจตนาที่ทำคอนเทนต์นั้นนะคะ list รายการมาว่าจะมีต่อสู้อะไรบ้างคือเจตนาอะไร
โอเคค่ะ ก็คือเจตนาก็คือผมจะฝึก ศิลปะการต่อสู้ทุกแขนงเพื่อไปล้มพี่บัวขาว โดยศิลปะการต่อสู้ที่ฝึกอะค่ะ ก็จะเป็นงัดข้อ มวยปล้ำกังฟูจีน แล้วก็มวย street fight ค่ะ ก็คือจะไป co กับคนที่เป็นโนหนึ่งในด้านนั้น แล้วก็อันสุดท้ายก็คือพี่เอสร่วมเก้าค่ะที่เป็นข่าวอยู่ ซึ่งในเชิงความคิดของพวกเรานะคะ ก็คือแบบว่า เราอะแบบว่าก็เหมือนแบบว่า อยากแบบว่าให้พี่เขาแบบว่ามีโอกาสด้วยอะค่ะ แบบว่าในคลิปนี้ แล้วก็แบบว่า เราก็พยายามแบบว่า อยากจะ collab อะไรแบบว่าให้มันดีที่สุด แต่ว่าทีเนี้ยค่ะ พอเราฝึกศิลปะการต่อสู้ทุกแขนงเสร็จเราก็บินไปหาพี่บัวขาวที่เชียงใหม่แล้วเราก็ไปต่อยต่อยอะไรกับเขาอันนี้คือเจตนารมณ์เพื่อบอกว่าไม่ว่าเราจะฝึกการต่อสู้ศิลปะแขนงอะไรมาก็อยากให้ทุกคนอย่าลืมศิลปะการต่อสู้มวยไทยของประเทศไทยค่ะ อันนี้คือ key point สำคัญในคลิปนี้ค่ะ
แล้วการต่อสู้ในแบบในเรือนจำในคุกอะไรอย่างเงี้ยมันให้ประโยชน์อะไรกับสังคมอะ
เหมือนแบบว่า ในตอนที่คิดไอเดียนะคะ ก็คืออาจจะแบบว่าอยากให้เห็นมุมมองในอีกมุมหนึ่งที่แบบว่าถ้าหากว่าทำไม่ดีเราอาจจะต้องไปอยู่ในคุกแล้วก็คืออยากให้เป็นอุทาหรณ์ว่าเฮ้ยอย่าไปอยู่เลยมันอันตรายต่อชีวิตเลยประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะสื่อนะคะ แต่ว่าคือเนมก็ไม่รู้ว่าเนมแบบว่าตอบถูกต้อง100%หรือเปล่าแต่อันนี้คือในมุมมองของเราค่ะ แต่ว่า น้อมรับทุกข้อกล่าวหาแล้วก็คอมเมนต์เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราผิดพลาดจริงๆค่ะ
ตอนนี้ทางช่องมีแบบการพิจารณาว่าจะแบบถอดคลิปนี้ออกก่อนไหมหรือว่าจะตัดช่วงนี้
ตัดทิ้งค่ะ เดี๋ยวจะตัดช่วงนี้ทิ้งออกให้หมดเลยค่ะ เพราะว่ามันก็แบบว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีของเด็กและเยาวชนได้ค่ะ ทางเราก็แบบว่ากราบขออภัยพี่ๆทุกคนแล้วก็ทุกคนที่ติดตามค่ะ
ครับโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ